สวัสดีครับ ใน lab นี้เราก็จะพูดถึงช่องโหว่ที่เกิดจาก OWASP Top สิบ เอ เก้า Using Component with Known Vulnerability กันได้ยังไงนะครับ ซึ่งไอตัวช่องโหว่ตัวนี้ครับก็จะเป็นส่วนต่างๆของ Component นะครับ เช่นพวก Library Framework และ Software Module อื่นๆนะครับ ที่ใช้สิทธิ์เดียวกับตัวแอปพลิเคชัน ดังนั้นหากตัว Component นะครับมีปัญหาแล้วก็ถูกโจมตีนะครับอาจทำให้เกิดข้อมูลเสียหายหรือว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับถูกยึดได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาร้ายแรงที่จะเกิดกับตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราได้นะครับ ซึ่งใน lab นี้ก็จะทำให้เห็นว่าเราจะสามารถยึดเครื่องเป้าหมายครับจากช่องโหว่ตัว OWASP Top สิบ เอ เก้า Using Component with Known Vulnerability นี้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดู lab กันเลยนะครับ ว่าจะสามารถยึดเครื่องเป้าหมายที่เกิดจากช่องโหว่ตัวนี้ได้ยังไงนะครับ ไปดู lab กันเลยนะครับ นี่หลังจากที่เราได้ติดตั้ง lab เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เปิดตัว Terminal ขึ้นมาเพื่อ install lab เอ เก้า กันอีกทีนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น lab ตัวนี้นะครับ ตัว Symantec ครับ ก็ด้วยความที่ตัว lab ตัวนี้มันรันอยู่บน Docker ครับ เราจะต้องทำการ make install lab ก่อนนะครับ ก็พิมพ์ sudo ครับ ก็ make install ครับ password ก็คือ ps นะครับ ก็เป็น password ของตัว Ubuntu ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้ตัว lab มันทำการ install ไปนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ในการ install lab นี่ครับ หลังจากที่ lab มันได้ทำการ install เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะรันอยู่ที่พอร์ต แปดสิบ นะครับ เป็น เอช ที ที พี ครับ ก็ open link ไปก็ได้ครับปึ๊บทีนี้เราจะใช้ tool ที่มีชื่อว่า burp ครับ ในการสแกนหา directory ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ว่าเว็บไซต์นี้ครับมี directory อะไรอยู่บ้างครับ ใช้คำสั่ง diff ครับ แล้วก็ตามด้วย ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ครับ ก็ enter ครับเนี่ยหลังจาก enter ไปแล้วมันก็จะสแกนพวก directory ต่างๆ ที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ครับ ว่ามี directory อะไรที่น่าสนใจอยู่บ้างครับ นี่หลังจากที่ตัว diff มันสแกนไปสักพักเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับ มันจะพบ directory robot dot text อยู่ครับให้เราทำการคลิกขวา open link ครับ เปิดตัว robot dot text ครับ เนี่ยเราสังเกตได้ว่าตัวนี้ robot dot text เนี่ยมันชี้ไปที่ directory ตัวเนี่ย changelog ครับ คลิกขวาครับ copy แล้วลองไปที่ตัว changelog ดูครับ ว่ามันมีอะไรใน log ครับนี่หลังจากที่เราเข้าไปที่ log จะพบว่าตัวเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ ใช้พัฒนาด้วยตัว Drupal ครับ Drupal เวอร์ชันเจ็ดครับเนี่ยมันก็จะมี log เกี่ยวกับตัว Drupal ต่างๆ แต่ละเวอร์ชันที่มัน fix มาครับ ทีนี้เราจะลองเอา Drupal เวอร์ชันนี้ครับไป search ในตัว ExploitDB ครับ ตัวเว็บ ExploitDB นี้จะเป็นเว็บที่รวมพวก exploit ต่างๆ เกี่ยวกับตัวช่องโหว่เกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆ อยู่ครับ พวกทั้ง Windows Linux หรือว่าเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมาที่เว็บนี้นะครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี้ลองเอา Drupal เจ็ด มาวางตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการ search ครับ นะครับ หลังจากที่เรา search มาเราก็จะพบว่าไอ้ Drupal เวอร์ชันเจ็ดเนี่ยครับ ในส่วนของเว็บแอปเนี่ยครับ มันสามารถทำพวก Remote Code Execute ได้นะครับ นี้เราก็เลือกตรงนี่ครับตรงนี้นะครับ ที่เป็น Remote Code Execute ตัวนี้ครับ ตัว Drupal เวอร์ชันนี้ครับ ชึบชึบชึบอ่า ตัว Remote Execute ครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดจุดห้าแปด แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่เป็นเว็บแอปก็คลิกขวา Open มาก็ได้ครับ นี้หลังจากที่เราเปิดตัวช่องโหว่ตัวของ Drupal เวอร์ชันนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสคริปต์เป็นภาษา Ruby ครับเนี่ยเป็นภาษา Ruby ครับในการสคริปต์ทีนี้ให้เราการดาวน์โหลดไฟล์นี้มาครับ แล้วก็กด save โอเค นี่ไปที่ดาวน์โหลดครับอ๋ออันนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาก่อนแล้วนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ คลิกขวาในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดเนี่ยครับที่มันมีตัว Ruby อยู่ครับ ตัวสคริปต์ Ruby ครับ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็เลือก Open Terminal ครับ หลังจากนั้นเราพิมพ์คำสั่ง Ruby ครับ เพื่อรันสคริปต์ตัวนี้ครับ พิมพ์ Ruby ก็ตามด้วยชื่อสคริปต์ครับ ก็ dot rb อ่าแล้วก็ตามด้วย ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเราครับ ก็รอข้อวางครับ enter เนี่ยตัวสคริปต์มันก็จะรันนะครับ รันคำสั่งเนี่ยฮะ ตอนนี้เราได้ shell ของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นพัฒนาด้วย Drupal มาเรียบร้อยแล้วครับ พิมพ์ ไอ ดี ดูก็ได้ครับเนี่ยฮะ พิมพ์ ไอ ดี เราจะได้ตัว web data เนี่ยครับเป็นหน้า shell ของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัว Drupal ครับ มันมีช่องโหว่อยู่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยยึดเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับจากช่องโหว่ของตัว Drupal ผ่านเข้าไปยึดตัวเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นปัญหาของที่ของตัว Drupal ครับที่มีช่องโหว่พิมพ์ who am I อ่านี่ครับก็จะเป็น web data ครับแต่อันนี้ยังไม่ใช่สิทธิ์ root นะครับ อ่า มันก็จะต้อง ถ้าจะได้สิทธิ์ root ก็ต้องทำการทำ privilege escalation ผ่านช่องโหว่ตัวอื่นขึ้นไปอีกทีนะครับ เพื่อทำการอัพสิทธิ์เป็นสิทธิ์ root อีกทีนึงนะครับในการป้องกันพวกนี้ก็ทำการอัปเดตพวกเฟิร์มแวร์หรือว่า โอ เอส อะไรต่างๆ ให้มันที่มันเกิดช่องโหว่หรือว่าเขาอัป patch เรียบร้อยแล้วก็ทำการอัปเดตพวก patch อะไรต่างๆ เกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันเฟิร์มแวร์หรือพวก โอ เอส ต่างๆ ครับ อันนี้ก็จะช่วยในการป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมก็ขอจบแลบ เอ เก้า Using Component with Known Vulnerability เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ